ครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับวันนี้นะครับ วันที่สามสิบทักมื้อนี้วันที่สามสิบป่ะ ฮะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่สามสิบแล้วเนาะ ฮะ วันประยุทธ์เอาอีกแล้ว ไม่เกี่ยวกับประยุทธ์เด้อ นะครับอันนี้อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ กะพร้อมทรงนะครับเด้อ เซ็นนะครับ ศรีสะเกษ อุบล อำนาจเจริญนะครับผม สามจังหวัดนะครับ กะที่มีอำเภอ นะครับคันแรกสีเขียวอยู่ที่อำเภอขุนหาญนะครับบ้าน เอฟ ซี เก่าที่เขาไปติดตั้งไว้นะครับ เป็นสามสิบสี่แรงนะครับผมแล้วก็ คันที่ คันที่สองก็จะเป็นอยู่ ศรีรัตนะนะครับผม ยันมาสามสิบเก้าแรงสองกระบอกนะครับ คันที่สามอันนั้นมันทับเลยนะเอาขึ้นนะลุงชิน ไม่ไม่มันทับมันทับ แล้วบ่เบิ้งติดตัวนี้ เอาขึ้นคนหนึ่งเอาขึ้นได้ไหมล่ะเนาะ เอาขึ้น นั่นละ เออเบิ้งได้ไหมน้องก่อนเอาลงก็ได้ นะครับมีจมพร้อมนะครับ แล้วก็ คันที่สาม ที่เป็นนาเยียนะครับอุบลราชธานีแล้วก็ คันที่ ที่สี่ที่ห้ามันที่เป็นเขมราช แล้วก็ชนุมานนะครับผมมันจะไปหกเครื่องนะครับรอบนี้ นะครับผม กะงานขึ้นแล้วคันนี้ก็เต็มล้ำรถแล้วนะครับอันนี้สามเครื่องมีสองกระบอกยันมาสามสิบสี่แล้วก็สีน้ำเงินรู้สึกแต่ที่เป็นสี่สิบห้าแรงหรือว่า ไอ้ห้าสิบแรงผมก็จำบ่ได้พี่น้องมันหลายเครื่องแห้งนะครับนี่ ขึ้นเต็มรถมอกกอกนะครับผม คันละสามเครื่องนะครับแล้วอีกมื้อเช้านะครับงานเข่าหาเครื่องนะครับแต่เช้าๆเลยนะครับ งานเข่าหาเครื่องมื้อเช้านี่รู้รู้สึกว่าจะเป็นเส้นทาง ภาคเหนือตอนล่างนะครับแล้วก็ขึ้นไปฮอด พุ่นละครับ กำแพงเพชรนะครับร้านกระบือนะครับเด้อเป็นหกไอ้เก้าสิบห้าแรงนะครับก็มี นะครับมื้อเช้างานเข่าหาเครื่อง ที่มี นครสวรรค์นะครับสามเครื่องเลยครับมีไผ่สาลี แล้วก็บ้านไร่เอ้ยบ้านไร่นะอุทัยนะครับไผ่สาลี แล้วก็ ตาคีนะครับผมมื้อเช้านี่ งานเข่านะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลงกระดานนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกระดานก่อนพี่น้องเด้อ อันนี้ก็มื้อเช้าเขาขึ้นแล้วก็นี่ขึ้นปีอัพนะครับหาเครื่อง นะครับเลี้ยวไทม์เลยพี่น้องพี่น้องเขาเบิ่งเลยนะครับ ว่างานเขาหน่อยขึ้นหลายนะครับ พิษพิษสุดเลย ข้างบนสุดเป็นยังไง ต่อบนบนสุดเป็นสี่สามสิบสี่แรงบ่ เออเพราะวันต้องเรียนสามสิบสี่แรงนะครับมื้อนี้นะครับออกเดินทางบ่น่าจะเกินเที่ยงนะครับ ที่ไปฮอดพุ่นบ่ายน่าจะเป็นบ่ายสี่โมงนะครับไปฮอดขุนหาญนะครับ คือฮอดยามใดก็เฮ็ดยามนั้นแหละครับบ่รู้ว่ามันสิน้ำท่วมบ่ทางนั้น ทางศรีสะเกษนะครับอุบล ขาข้ามแก้ไปล่ะบักถอนไปไสถอน ขาข้ามสามสิบสี่แรงบอนไป ฮะ ขาข้ามสามสิบสี่แรงบอนไปล่ะ เออล่ะเออเออ รุ่นหัวมุมต้องเฮ็ดแบบสไตล์นั่นเด้อ นะครับ เหล็กสิเบิดอีกแล้วพี่น้องสั่งมาว่าหันก็ได้ มื้อเช้าเขามาส่งเหล็กมันบ่เอื้อม ไปแล้วมันบ่ มันก็มาส่งแต่เช้าดอกงาน สิบ่ได้ผูกแขนมันซะบ่ ฮะ มันมาส่งแต่เช้าสิบ่ได้ผูกแขนซะบ่ซั่นดอก บ่ขอได้ผูกแขนมันหน่อยจักหน่อย โอ้ย นะครับ เตรียมตัวนะครับขึ้นของพี่น้องเด้อแล้วก็กำลังผลิต อีกนะครับ ผลิตไปเนี่ยครับประมาณสี่คันนะครับส่งในจังหวัดก่อนนะครับสองมือก็จะได้สี่คันอยู่หรอกครับ รอบต่อไปก็จะส่งในจังหวัดจักสี่เครื่องแล้วก็จะขึ้นไป ไอ้ อิหยังอ่ะ จังหวัดไอ้เพชรบูรณ์นะครับเป็นปากตักคันหนึ่ง แล้วก็ ไอ้ อิหยังอ่ะห้าสิบแรงแล้วก็นี่แหละขึ้นไปสายนี่นะครับหกคันหกคันคือเก่าแหละพี่น้อง เพชรบูรณ์ก็สิมีปากตักสามสิบกว่าแรงนะครับสามสิบ สามสิบสี่เออสามสิบหกแรงนะครับปากตักบ่มีคันดัน รู้สึกว่ารอบรอบขึ้นเพชรบูรณ์บ่มีปากตักไอ้บ่มีบ่มีคันดันสองสองเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกงานลูกน้องนะครับ นะครับงานเข้านะครับหลายเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับอูเฮานะครับ ผู้ใดซ่านะครับอย่ารีล้อเลยฝ่าวสั่งไว้เลยนะครับเพราะว่างานมันเข้าคักอีหลีนะครับ เดือนตุลานี่ครับสี่สิบเครื่องบ่อยู่แท้ๆครับ เดือนตุลาสี่สิบเครื่องยังได้ก็บ่อยู่นะครับ นี่ผมก็ต้องเพิ่มลูกน้องมาอีกนะครับ เดี๋ยวสิบักใดเนี่ย บักใดขอ สั่งห่วงเฮามาครบบ่ ครบติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกจะคนเดี๋ยว ให้มาเหมาซอยบักบาทพอดีเลย <laughs> นี่ครับขาค้ำอันนี้นะครับ ไปติดอยู่กุดล้างนะครับ เอฟ ซี สั่งของแล้วแต่ว่าบ่จ่ายเงินนะครับ เดี๋ยวกับบ่ทันได้ใส่งานพร้อมนะครับนี่คันนี้ของหกสิบสองแรงนะครับผม นี่คือความเสียหายมันอยู่กับผมนะครับผมเพราะว่าผมบ่ได้ค่าหยังจักหน่อยเลยนะครับ เนี่ย ไปทางไหน เนี่ยความเสียหายมันอยู่กับผมนะครับเพราะผมต้องจ้างลูกน้องไปติดตั้ง นะครับเนี่ย บัตรที่นี่นะครับ บ่ทันได้ใส่งานเป็นหยังกันผมก็บ่รู้พอพอกับลูกนะครับสงสัยบ่ลงรอยกันนะครับ ผมก็ถือใจซื้อว่าเออเอาไว้ก่อนก็ได้บัตรที่นี่มันโดนโพดนะครับผมก็ต้องไปยึดของผมกลับมานี่ความเสียหายอยู่กับผมนะครับทั้งค่าไปติดตั้งทั้งค่าไปยึดนะครับ ผมบ่ได้หยังเพราะบาทผมเสียหายเบิดนะครับเนี่ย ผมก็ต้องนี่ครับสติ๊กกุ้งสติ๊กเกอร์ผมก็ต้องมาแกะออกใหม่นะครับพ่นสีใหม่อีก คือผมเสียหายนะครับเฉพาะคันนี้เป็นหมื่นบาทนะครับเนี่ยแล้วผมบ่ได้หยังเพราะบาทพร้อมเนี่ยนะครับถ้าได้เบิ่งคนที่สั่งของผมไปเนี่ย ฝากคิดเนี่ยนะครับเด้อเพราะผมบ่ได้ผมบ่ได้หยังเลยนะครับ เนี่ยหกสิบสองแรงแถมติดยากพร้อมนะครับ แต่ว่าอะไรทุกอย่างบ่ทันได้ใส่งานเพราะสงสัยเพิ่นนี่ติดเสร็จแล้วพอกับลูกสิคุยกันบ่รู้เรื่องก็เลยสิถอดออกไว้นะครับแล้วร้อยเฮาไปยึดนะครับ นะครับอย่าไปเฮ็ดเด็ดขาดนะครับแบบนี้ห้ามเด็ดขาด แล้วพี่น้องเฮานะครับเนี่ย คันนี้เป็นเหตุนะครับ ที่ว่า แบบว่าเส้นผมอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์บ่ได้คันย้อนคันนี้เป็นเหตุเลยนะครับ ผมเลยจบเลยนะครับ ผมบ่ให้ผู้ใดเซ็นได้เลยนะครับบัดทีนี้ คือเซ็นผมว่าอาทิตย์หนึ่งหรือสามสี่มื้อน่ะได้อยู่นะครับ แต่ว่าเจอคันนี้เข้าไปบ่ได้จะคนเลยครับนี่แหละมันเป็นต้นเหตุลักษณะแบบนี้นะครับ ผมใจดีโพดนะครับ เนี่ย ไอ้สะไอ้อาทิตย์สองไอ้อาทิตย์หรือว่าบ่เกินอาทิตย์น่ะมันพอทนนะครับ แต่อันนี้รุ่นบักสามเดือนขึ้นนะครับ บ่ได้จ่ายเงินผม แต่ว่าเขาบ่ได้ใช้งานนะครับ เขาถอดทิ้งไว้ซื่อนะครับ นี่นะครับ อันนี้กระดานเขานะครับ ว่าหันบ่มีเห็นบ่ครับบัดที่นี่มาเบิ่งเอาครับเต็มเอเล่เลยนะครับนี่ อันนี้ผมบ่ทันลงอีกนะครับเจ้านี่อีกประมาณห้าถึงหกเครื่องนะครับ ก็คือสิเต็มเต็มเบิดเลยนะครับ ช่องว่างนี่เต็มเบิดเลยผมสิลงให้มันเต็มเบิด นี่ครับ ผมพี่น้องเบิ่งเอานะครับ ผม เนี่ย มันบ่หน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กระดานนี่ก็ที่ลบมื้อนี้แหละครับ อันนี้ก็คือ รอบต่อไปนะครับ นี่ขานุนะครับ เอฟซีขานุเพิ่นก็โทรมาสั่ง นี่ร้านกระบืออีกเก้าเก้าสิบห้าแรงนะครับ ผมนี่ แต่ว่าอันที่ที่ขึ้นไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวที่ลบให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ นี่ครับ ของอันนี้ก็ที่เฮ็ดขึ้นไปวิเชียรนะครับ อันนี้นาเยียนะครับ ที่สิบแรงลบออกก่อนนะครับ บรรณาแต่ลูกค้าเก่านะครับ ลบออกนะครับ นี่ครับ แต่ว่าก็เต็มคือเก่า อุบลเขมราช ลบออก อุบลนะครับนี่เขมราช ลบออกนะครับ เสร็จแล้ว เหลือยังอีกอ่ะ อันนี้คือกระดานสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามสิบสี่ขุนหารนะครับ ผม ลบออกคันที่สี่ แล้วก็ อำนาจเจริญนะครับ ผม สี่สิบห้าแรง ชนุมานนะครับ นี่แหละ จากคันเหรอลบจากคันเหรอพี่น้อง แล้วก็สิเป็น ยันมายันมาเออนี่เด้ยันมาไหมโอ้ย ยันมาศรีสะเกษนะครับสองกระบอก สามสิบสามสิบเก้าแรงครับยันมาเฮ็ดยากแน่อยู่ครับสามสิบเก้าแรง แล้วก็หลายหลายรุ่นนะครับเฮ็ดติดนอกสถานที่พี่น้องเขาเบิดแหละ นี่ครับประมาณนี้แหละครับกระดานแต่ว่าผมที่ลงเสานี่ก็เต็มหม้อกอกอีกนะครับแล้วก็ที่ขีดอันนี้คือที่ขีดในลูกน้องไม่อีกนะครับ ผมตัวนี้ เล็กก็มาส่งเรื่อยๆนะครับ ผม นั่นแหละ ประมาณนี้พี่น้องเขากำลังขึ้น ของนะครับ เดี๋ยว เฮ็ดอีกสี่เครื่องส่งในโคราชเนี่ยนะครับใกล้ๆบ้านใกล้ๆกันก่อนเพราะได้ลูกน้องผมทีมส่งมันบ่ได้ส่งงานไกลมันที่เมื่อยนะครับ อันนี้ไปไกล ไปฮอดชนุมานเขมราชพุ่นนะครับ ปลายทางเขมราชนะครับ ปากนกแก้วลุงเคนยกขึ้นก้อนเอิ้นนะ โอเคพี่น้องเนาะเฮาไปพ้อกันอยู่ขุนหาญกันขั้นแรกเลยนะครับพี่น้องครับผม